จบเลย Timberland ผมเรียบร้อยเกม อุ๊ย พอตึ๊ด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  วันนี้เหมือนกระเป๋ายังไม่เยอะนะครับเพราะมันเปิดชนกัน เดี๋ยว ผมไปหาเสื้อก่อนดิ อึด โอ้กลับมาวิ่งครั้งแรกตื่นเต้นจัดทุกคนเลย ลิดลิซ่าด้วยนะ ตรงยังไม่สวย จากแบรนด์จากแบรนด์ สวย พี่ปอสวัสดีครับ มานานยัง
มาที่หลังเลยเนี่ย
จริงเหรอ
มาแบบจะเปิดจะเปิดประตูอยู่แล้วเนี่ย
<laughs> แต่ยังทันใช่ไหมพี่เมื่อกี้วิ่งมา เอากระเป๋าเหมือนแบบมันไม่ค่อยมีอะไรตอนแรกผมจะไปเอา Timberland นะครับทุกคนแต่ว่าแม่งตำหนิเยอะมากอะ จบจัดอะ ไปดู เท่ว่ะ บี เอ็ม ดับเบิลยู จะได้โลโก้มันไม่ค่อยชัดอะทุกคนถ้ามันชัดมันจะดีกว่านี้ ขายได้แน่นอนนะครับพวกเบนซ์ บี เอ็ม อย่างเงี้ย อ u ดี้ได้หมดเลย บัตไวเซอร์ ดูกระเป๋ากัน ได้เสื้อตัวเดียวเองครับทุกคนตอนเนี้ย <laughs> ไม่รู้ว่าจะ ได้อย่างอื่นไหม โค้ทเหรอ ร้อยแปดสิบ โอ้โห ไม่เจอเลยเลยเอา อึช ต้องดูละเอียดนะครับที่นี่ เพื่อเราได้อีกเหมือนเดิม เน้นงานละเอียด เพราะไม่งั้นถ้าดูไวๆมันอาจจะพลาดได้ครับ เพราะว่าบางทีแบบ ของตรงนี้มันหลุดเยอะครับ เพราะว่าผมสังเกตนะ ได้ทุกรอบนะ ถ้าแบบรื้อดีๆอะ แต่ก็ต้องหาแบบจริงจังมากๆ อึ๊บอึ๊บ อะไรก็ได้ตอนนี้ แทงโก้ มันต้องเป็นหมวกอะ อื้อหือ เคสเปซ โบเตก้าไหมนี่ ไม่น่าใช่นะ หุยจะเจอไหมนี่ทุกคน โอ้ทุกคนเอ้ย อัปเดตนะครับ ยังไม่เจออย่างอื่นเพิ่มเลยอ่ะ โอ้ย อ้าวโอ้ย อืม จะได้อะไรดีๆไหม แชมเปี้ยน แบ็คแพ็ค สวยอยู่นะเนี่ย เฮ้ย ลีโอพาร์ดลายคุ้นมากทุกคน เหมือนโบเตก้าเลย อืม เจออย่างอื่นเลย ใช่หุ้ยทุกคน อ้ายเออต้องอย่างนี้ดิวะ นี่ดิครับ Bottega Leopard แล้วยังสวยไง เป็นตัววินเทจนะครับทุกคน วิ่งยังสภาพดีอยู่เลยอะ Leopard ยังสวยอะ ลายลายเล็กด้วยนะครับอะไรเนี่ย เฮ้ย Porter เหรอ Porter Girl นี่อู่นี่ไง ปลายคมกริบ แต่มันดูเฟดๆนะ ซื้อได้ทุกคนซื้อได้ซื้อได้ทรงสวยอยู่ โอ้โห ต้องหาดีๆจริงๆทุกคนตรงเนี้ยที่เนี้ย อืมเขายังชั่วนะทุกคน นึกว่าจะไม่ได้เลยว่าผมประหม่ามากอะตอนมาแบบมันตื่นเต้นอะเหมือนทุกครั้งนั่นแหละครับแต่ว่าอันนี้คือแบบผมไม่ได้วิ่งเกินเดือนนะ ไม่ได้มาโกดังแบบเกินเดือนมากๆครับเพราะว่าก็มีคลิปที่ญี่ปุ่นอยู่แล้วอะไรเงี้ยก็ลงคลิปเก่าให้หมดก่อน ก็เลยไม่ได้วิ่งเลย โห ถือว่าดังได้โว้ผมเสียดายตอนที่วิ่งไปเมื่อกี้ทุกคน คือกระเป๋าอะผมไม่เห็นอยู่แล้วไงว่ามันมีอะไรผมไปเห็นว่ามันมี Timberland นะครับ แล้วเป็นตัวแบบได้เลยอะตัวเล่นเลยอะ กลายเป็นว่าไปโอ้โหตำหนิเต็มเลย พาดูอีกรอบหนึ่งเพราะเมื่อกี้ผมไม่ได้ดูละเอียด พอเห็นว่ามีตำหนิก็เลยปล่อยรีบมานี่เลยนะครับ ต้องรื้อดีๆครับตรงนี้ เพราะว่ามัน เพราะมันได้ทุกครั้งเวลารื้อทุกคนผมก็เลยมองว่าแบบ มันก็น่าจะเกิดจาก human error นะครับ <laughs> ทุกครั้งเพราะมันเป็นอย่างทุกครั้งก็เลยคิดว่า มันก็น่าจะมีหลุดทุกครั้งมาต่อครับทุกคนที่ผมบอกว่าผมจะเดินมาเพราะเมื่อกี้ยังไม่ทันได้ดูดูแต่ข้างบน อะไรอะไม่รู้จักเลย แต่ว่ามันคุ้นๆอันนี้ คันไซคันไซแบรนด์ญี่ปุ่นนะครับเมื่อกี้แต่ว่ามันยังไม่มาสักทีอ่ะเหมือนมันจะเคยมานะ คาคิโอคิโคชิ เอาได้นะเพราะว่าไม่น่าเท่าไหร่ โอ้เป็นร้อยแล้ววะ keychain เหรอ นี่แชมป์เอาไหมวะนี่แต่ว่ามันลอกอะแปดสิบเอง หลุดแบรนด์มาสักใบดิ ทาเคโอมันก็ยังไม่เท่าไหร่ อืมอืม เฮ้ย มังกรแบบนี้ ผมรู้เลยคืออะไร อุ้ยใบใหญ่ด้วยอ่ะ จองพอ อ้าย เออ มังกรมังกร อ้าย อ่ากระชุ่มกระชวยนะทุกคน อื้อหือ เก็บไว้ในนี้ก่อนเดี๋ยวหายใบมันเล็ก พี่ปอเป็นไง
เงียบเลยวะ เอาให้พี่เหรอ
ไม่
เฮ้ย
จะให้ได้ไง
โอ้ย
เดี๋ยวยังสวยอ่ะ
ขอบคุณมากแจ็ค
หยิบมาเห็นมังกรหล่าเลยอ่ะพี่ปอ นี่พี่ปอ โบเตก้า
โอ้โห
ลีโอพาด
มาถึงได้ไงวันนี้
อืมวินเทจไม่จะไปจะก็เห็นลายจะคุ้นลายอยู่แล้วไงพวกเนี้ย
อืม อืม
แล้วไปไปเห็นตัวนี้เพศมันพอดีอ่ะเออจบเลย
โอ้น้อยแต่มาก
แต่อันนี้พอตเตอร์นี่อืม
แล้วเหรอ ออคอร์ดเฉยๆอ่ะออคอร์ดไม่ได้นะ
อันนี้ธรรมดาเหรอ
ออคอร์ดเวิร์กแวร์วางเถอะ
วางดีกว่าเนาะ ต้องเป็นต้องต้องเป็นลายสวยกว่านี้เหรอพี่
ออคอร์ดมันต้องไปเล่นพวกยีนพวกอะไร
ไฟโคได้ไหม
ติดคอเฉยมากเลยครับ
หรอ จบ
เฉยมาก
เก็บก่อน
พอตเตอร์เฮ้ยขอบ
พอตเตอร์ girl อะพี่
ได้หมดแหละ
มันเป็น girl ไง ตอนแรกไม่เห็นหรอกไอ้โลโก้อยู่ด้านใน
โอ้โห เฮียราคานี้
อืม ทรงดีด้วยนะแต่แค่แบบดู fade ๆนิดนึงอะ
เออ ขอบคุณมากให้พี่ไปไหนอ่ะ
<laughs> นี่ครับทุกคนโอ้โห อย่างสวย รู้กันนะครับ สวยมากอะพี่หลุย
เออ
สวยกว่าของแจ็คอีกอะ
ของแจ็คมันลายเสือ
ของแจ็คมันเก้าไงอืม
ไม่ ไอไอผ้ามันชอบหนึบนะ
มันมัน อืมข้างในใช่ไหม
ต้องเลี้ยงเออใช่มันชอบหนึบ
โอ้แต่อันนี้สวยกว่าใบดำเนี่ยทุกคน หนังนิ่มมากอะ ชิลเลยพี่พี่หลุย <laughs> มาทุกคนเหมือนผมจะเจอหมายแล้ว ผมได้แล้ว ขอดูตรงนี้แป๊บหนึ่งนะครับ เมื่อกี้มันมีบันแมงตัวแบบ ตัวเสื้อเชิ้ตด้วยนะ เชิ้ตสีขาว ตัววินเทจอะครับ ถ้ามันไม่กี่ร้อยมันก็น่าเอา นี่ทีเด็ด เมื่อกี้ สับเราไปเรื่อยๆนะครับปุ๊บเนาะ เอ้า อ๋อไม่ใช่ อ๋ออยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่ โอ้โหโอ้โหโอ้โห โอ้โห อ้ายดูมาซะก่อน คาร์ดิแกนนะครับ เป็นแบบคาร์ดิแกนได้ไหมอะ V-neck ก่อน สวยสวย จะพาไปดูบันแมงก่อนดีกว่า อืม สีขาวด้วย โอเคนะเป็นเชิ้ตอะ สองร้อย เมื่อก่อนแรงจัดจัด นี่มีปั๊มที่คอนะครับเลข ไม่ค่อยมีอะไรเลย เฮ้ย เอ้าเมื่อกี้เลื่อนผ่านอะไม่เจอทุกคน อ๋อ โอ้โห โอ้ยนี่มีเปื้อนวะ ไม่ดูแต่ว่ามันไม่ได้เปื้อนตรงที่เด่นมากนะครับทุกคน เฮ้ยผมไม่เห็นได้ไงวะ อ๋อมันไม่มีป้ายตรงนี้เลยไม่ได้ดูนี่ไงอยู่ข้างในครับทุกคน คิดว่าซักออกนะ อาจจะบางลงอะแต่ไงก็โปโลไง เอาได้เอาได้หยิบได้ตัวจริงว่ะทุกคนเอ้ยเสื้อ นี่นะครับเอา แป๊บนึงนะ รูปไปไหนนะนี่ เป็นเสื้อกล้ามนะครับ ไหนเอ่ย ดอเช่กาบาน่านะครับอุ๊ยโทษทีทุกคน นี่ โอ้โห สวยสวย เสื้อกล้ามอุ้ยเปิดหลังด้วย โอ้โหได้จัดเลย อ้าย วันนี้คุ้มเว้ย โอเคเว้ย เนี่ยทุกคนที่ผมวิ่งมาจะเอา ตอนแรกเลย คิดว่าแบบว่าชิลแหละ ไปไหนแล้วอะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับ อืม นี่นี่นี่ เนี่ย คือมันดีมากทุกคน ตัวเล่นเลยอ่ะ คมกริบ แต่ดูด้านหน้าดิมันซ่อมมาแล้วมันแก้ไม่ได้นะครับ ถ้ามันเปื้อนตรงนี้มันยังคัดออกไงแต่ว่าพอมันเป็นอย่างเงี้ยเรียบร้อย มันน่าจะหลุดเยอะอยู่ เสียดายว่ะ อืมพูม่าสวยจัด แต่ว่ามันเหลืองแล้ว เฮ้ย โอ้โห Converse นะครับ กอล์ฟเลอเฟอร์ โอ้โหมันผ้ายางมันแตกหมดแล้วว่า อุ๊ย โอ้โห เนี่ยนะครับทุกคนตอนออกแรกๆคือ ตอนออกแรกๆนี่คือกระแสโคตรดี เพราะว่า มันเป็นของอ่า เทเลอร์นะครับ The Creator ครับ กอบเลอเฟอร์ แล้วแม่งสวยด้วยเสียดายอ่ะ คือขอบยางมันแตกไปหมดแล้วอะ หยิบไปถามรุ่นพี่ก่อนเพื่อเขาเอาเนี่ยมันลุ่ยหมดแล้วอะ โอ้โหถ้ามาใหม่ๆนี่น่าจะโดนนะ Odd Future กับแหว่ง สวยว่ะ อืม Ferragamo หนังแก้วด้วย โหหัวสวยว่ะ โอ้โห ไอ้นี่มันแตกอะ เห็นไหมครับทุกคน มันจะลามไหมอะจริงๆมันเปลี่ยนส้นได้นะ เนี่ย เพราะมันสวยมากอะแต่ไม่รู้มันกี่บาทเลย อืมเพราะว่าตัวนั้นมันยังดีอยู่เลยครับแล้วนี่ตรงเนี้ยไม่รู้มันจะแตกไหมแต่ว่าใช้ได้อีกพักหนึ่งอะ ดูดิครับทุกคนโคตรสวย หยิบไปก่อน ค่อยมาถามราคา จริงๆมันเหมือนโอ้แลนเซล สวยนะ ทรงดี ตัวเจแปนอะ ยังดีกว่า อ้าวแคทเธอรีนแฮมเนตเหรอโอ้โหใช่ดิ มันไซส์ใหญ่ไปวะนี่ ผู้หญิงปะเนี่ยถ้ามันยาวมากทุกคนเนี่ย <laughs> ได้อยู่นะครับ ตัวญี่ปุ่น อุ้ยสามหกเองเหรอทำไมผมรู้สึกว่ามันยาวมากเลยอะ ดีไซน์เหรอมันยาวเกินนะนี่ เท่าไหร่ครับ สองร้อยห้าสิบ จะเอาได้นะตรงสายอยู่แคทเธอรีนแฮมเนต ขายฝรั่งได้ อืมมีรอยนิดหน่อย แต่ถ้าเทียบกับ Ferragamo อ่ะเอา Ferragamo ดีกว่านะ ให้มันแตกอ่ะมันมันเปลี่ยนส้นได้ไงครับทุกคนโอ้ยถอด โอ้โหเรียบร้อย ส้นสึกหมดละ จะใส่ยังไงวะเนี่ย หนังหนังกลับยังดีอยู่เลยทุกคน กลับมาแล้วครับทุกคนวันนี้ เดี๋ยวเราจะมาพรีวิวกันไวๆเลยนะครับวันนี้จะได้พอครึ่งๆกันนะครับแบบกระเป๋ากับเสื้อนะครับแบบโชคก็ถือว่า ดวงดีอยู่นะครับที่ได้ของเพราะว่าผมไม่ได้หวังว่าจะได้อะไรเลยวันนี้เพราะว่าแบรนด์เนมมันไม่มีไงเดี๋ยวเราเริ่มกันที่ ชิ้นแรกเลยนะครับทุกคนเริ่มจากเสื้อเลย นี่ อ่ะเป็นกางเกงก่อนชิ้นแรก โปโล Ralph Lauren นะครับ นี่ไซส์ดีนะ อาจจะมีเปื้อนบ้างนะครับแต่ซักคิดว่าซักออกนะถ้าไม่ออกมันก็มันก็ยังแบบคือไม่เห็นอยู่ดีครับทุกคน นี่ปักสวยๆตอนแรกผมไม่เห็นไงมากลับหันหลังมันแล้วเจอนี่โปโลกอล์ฟ อ๋อ ก็คือ Ralph Lauren นะครับแต่คือลายผลิตออกมาเป็นแบบกอล์ฟเป็นกีฬากอล์ฟนะครับ ชิ้นแรก ต่อไปครับทุกคนชิ้นที่สอง ตึ้งโปโล Ralph Lauren นะครับ เป็น V-neck นะ น่าจะเป็นคาร์ดิแกนนะทุกคนแต่ไม่ได้เป็นแบบ ตัวมีกระดุมอะครับนี่สวยสวย ผ้าดีเลย อชิ้นที่สองนะครับ ทรงนี้ได้เลย นี่ต่อไปนะครับทุกคน ชิ้นที่สามครับ ดี แอนด์ จี Dolce and Gabbana นะครับ เป็น tank top นะครับเสื้อกล้าม โลโก้ เด่นเด่น นี่ป้ายแคร์ด้านข้างนะครับ รุ่นเก่าสแตมป์น่าจะหลุดไปแล้วนะเพราะว่าขอบไม่มีแล้วแต่แท้แน่นอนครับตัวนี้ สวยมากไซส์ประมาณ เอส เอ็ม นะ สวยสวย นี่ เป็น Ferragamo นะครับ ไซส์ สามหก เป็นหนังแก้วนะครับทุกคนนี่แล้วแบบโอ้โหหัวยังสวยอะ โลโก้โคตรเด่นเลยแต่ว่าแบบ ก็เป็นเรื่องตรงฐานเนี่ยนะครับเนี่ยแต่ว่าอันเนี้ยผมดูแล้วเขาน่าจะต่อมานะเหมือนแบบว่า ส้นมันสึกอะไรเงี้ยนะครับแล้วก็ต่อมาแต่ว่ายังใช้งานได้ปกตินะครับทุกคนเพราะมันเป็นฝั่งด้านใน นี่ ปั๊ม Made in Italy นะครับสวยมากเพราะมันไม่ค่อยมีรอยอะ แต่อาจจะมีเหนียวของไอ้นี่บ้างนะครับทุกคนเนี่ยมันติดมือดำอยู่ แต่ไม่เป็นไรครับเพราะตรงอื่นมันโอเคไง นี่ เหมือนมันน่าจะโดนความร้อนมาอย่างเงี้ยแล้วก็แบบเนี่ยแตะมามันดำเลย แต่ว่าอันเนี้ยผมว่าหาเปลี่ยนใหม่ดีกว่าเพราะพื้นมันเริ่มแข็งนะครับทุกคนมันเปลี่ยนได้นะเนี่ยเปลี่ยนส้น ก็เซฟของเดิมไปนะครับนี่จะสวยมากโดยรวม ต่อไปก็จะเป็นสามชิ้นสุดท้ายแล้วนะครับทุกคนเริ่มกันที่ชิ้นนี้เลยโอ้ หือป้ายคมกิฟ พอตเตอร์นะครับ สีอ่ะมันจะดูตัดนะครับผมคิดว่าอันนี้ไม่ได้ fade มากนะน่าจะเป็นสีเดิมแบบดำตัดแบบ เป็นเป็นผ้าเหมือนแบบ feel light fade นะครับอืม นี่ ทรงสวยมากเป็น Porter Girl นะครับตอนแรกผมไม่เห็นนะผมไป เห็น Bottega ใช่ไหมแล้วก็แบบตาสั้นไงครับทุกคนแล้วก็ลองดูซิปอะลองอ่านเอ้ามัน Porter นี่ว่าอยู่ติดกันเลยทุกคนจริงๆถ้าหาอีกน่าจะได้ของอีกนะครับแต่ว่าผมรีบไปดูเสื้อไง เพราะว่าพี่ผมเขาได้ได้ Bottega เหมือนกันแล้วเป็นตัวสารด้วยสวยเลย นี่อันนี้ก็จะมีเปื้อนเล็กน้อยบางๆครับ ก็สวยแบบแต่ผมไม่ได้แกะให้ดูนะครับเนี่ยเพราะว่ามันมันเป็นตัวล็อกแบบเนี้ย แต่ว่า ทรงสวยมาก โคตรดี ต่อไปชิ้นรองสุดท้ายครับทุกคนนี่ อือหือจองพอกูติเยนะครับ โคตรสวย นี่ ผมต้องไปลอกสติกเกอร์ออกก่อน <laughs> ของอะไรเนี่ยโคดักนะครับตัวฟิล์ม นี่ถือว่าสภาพดีอยู่นะ แล้วก็นี่ครับเป็นคิดล็อก มีกุญแจด้วย เหมือนมันถอดได้นะเหมือนเอาของกุญแจบ้านได้นะทุกคน สวยจัดแต่ราคาแบบพอเขาไม่ได้เขียนราคามาราคามัน สูงเลยอะแต่ก็ยังถือว่าโอเคครับตรงสายเพราะมันมันไปได้อยู่แล้ว นี่อันนี้ดิตัวสุดท้ายนะครับ โคตรสวยเป็น Bottega นะครับ leopard แล้วเป็น leopard แบบสีสวยด้วยอ่ะผมจำมันได้ไงเพราะว่ามันคุ้นๆเนี่ยครับทุกคนเพราะว่า Bottega รุ่นเนี้ยมัน เยอะเป็นป้ายเพจแบบสามเหลี่ยมนะครับ ซับในเก่านี่ตรงรุ่นเลย แล้วก็ นี่ เล็บผมยาวนะครับโทษทียังไม่ได้ตัดปึ๊บ นี่ ป้ายแขนด้านไหน มันพับนิดหนึ่งครับ ถือว่าโอเคครับยังถือว่าแบบคือได้แบรนด์เนมนี่ต่อ Bottega โชคดีมากทุกคน ดูนะครับ ซับเก่า ปั๊มปั๊ม Bottega เหมือน feel Prada เลยครับทุกคน นี่จบไปนะครับทุกคนวันนี้ กลับมาในรอบเดือนกว่าๆนะครับเพราะผมก็ตัดคลิปที่ไปญี่ปุ่นอย่างเดียวไงยังไม่ได้ไปโกดังเลยเพิ่งมาวันนี้ครั้งแรกเลยแล้วแบบก็ ถือว่าโชคดีว่าจะไม่ได้แล้วครับทุกคนเพราะในรูปอะของมันไม่ค่อยมีอะไรไง อืมสวยมากอะทุกคนเลย ชอบลายอยู่แล้วอะครับลาย leopard อยู่แล้วมันก็เลยแบบชอบแล้วแบบหืม ชิลเลยผ้าไนลอนเลยไม่ต้องกลัว fade เลย ลายโคตรดี นะครับทุกคนก็เอาเป็นว่าจบแล้วนะครับวันนี้คลิปที่เราไปวิ่งมานะครับก็ยังถือว่าได้ของมาเหมือนเดิมนะครับก็ เดี๋ยวรอบหน้าก็มาดูกันนะครับว่าเราจะได้อะไรต่อนะครับ ก็ฝากทุกคนด้วยครับ มีกลุ่มนะครับ เป็น ifoundgem ฟรีนะครับ สามารถสแกนเข้าได้เลยนะครับ แล้วก็ Instagram นะครับ ก็สามารถ follow กันได้นะครับ เป็น ifoundgem ฟรีเหมือนกันนะครับ ทุกคนจะขึ้นไว้ให้นะครับ แล้วก็ฝากทุกคนในคลิปต่อไปด้วยนะครับ ไว้เจอกัน อี พี ต่อไป บ๊ายบาย